สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง วันเกิดแตงโมบีมปภังกรเป็นเลขเดียวกัน จากเรื่องราวข่าวเศร้าของคนในวงการบันเทิงที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะจัดพิธีไว้อาลัยให้แก่ดาราสาวแตงโมนิดา นอกจากคนในชีวิตจากทุกช่วงเวลาของสาวแตงโม เพื่อนร่วมวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยจำนวนมาก ต่อมาก็ได้มีข่าวเศร้าตามมาอีกจากกรณีที่นักแสดงชื่อดัง บีมปภังกร เลิกเฉลิมพจน์ที่มีชื่อเสียงจากซีรีส์เรื่องเคว้งได้จากไปอย่างกระทันหันในวัย ยี่สิบห้า ปี โดยมีรายงานว่านักแสดงหนุ่มนอนหลับ ทางครอบครัวพยายามปลุกแต่ไม่ตื่น จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลและพยายามช่วยเหลือแต่ไม่เป็นผล ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการพูดถึงความเชื่อมโยงของทั้งสามเหตุการณ์ระบุว่า แตงโมนิดาเลขเกิดวันที่ สิบสาม คล้ายวันเกิดของบีมปภังกรคือวันที่ สามสิบเอ็ด แถมบังเอิญไปตรงกับเหตุการณ์เครื่องบินล่าสุดที่ตอนแรกมีจำนวนผู้โดยสารคือ หนึ่งสามสาม แต่สุดท้ายมีหนึ่งคนไม่ขึ้นเครื่อง ขอขอบคุณข่าวจากสยามท็อปปิกฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ